สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ บริหารงานโดย นายประสิทธิ์ชัยวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 นายธีรยุทธ์อุ่นวิเศษ นางศรีสุดาทิพย์สิงห์ นายอภิชาติภูประเสริฐ
สวัสดีครับ ผมนายประสิทธิ์ชัยวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 อุดรธานีเขต 3 มี โรงเรียนทั้งสิ้น 202 โรงเรียน เราจัด grouping โรงเรียนให้เป็นโรงเรียนคุณภาพจำนวน 40 โรงเรียน และเป็นโรงเรียนอีก 35 โรงเรียน เป็นโรงเรียนประสิทธิภาพสูง ในจำนวน 75 โรงเรียนที่เราจัดให้เป็นโรงเรียนคุณภาพ และโรงเรียนประสิทธิภาพสูงนั้น มีโรงเรียนในเครือข่าย ซึ่งเราพอดจุดแต่ละที่ต่างๆไว้เรียบร้อยแล้ว โรงเรียนคุณภาพของอุดรธานีเขต 3 เรามีโรงเรียนที่ดำเนินการมาก่อนนโยบายของสพทแล้วจำนวนทั้งสิ้นประมาณ 15 โรงเรียน ซึ่งมีโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนเปิดสอนเป็นภาษาอังกฤษ หรือโรงเรียนที่เปิดสอน Mini English Program แบบเข้มข้นจำนวน 5 โรงเรียน และอีก 10 โรงเรียนเป็นโรงเรียนที่เปิดสอน Intensive English Program คือสอนเป็นภาษาอังกฤษเข้มในวิชาภาษาอังกฤษ ซึ่งอุดรธานีเขต 3 เราได้เน้นในเรื่องของการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ และมุ่งขยายโรงเรียนคุณภาพเป็นจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งก็จะเห็นแล้วว่าในการยกระดับคุณภาพการศึกษาของอุดรธานีเขต 3 นั้นเราดำเนินการมาอยู่ต่อเนื่องตลอดเวลา โดยเรามุ่งเน้นภาษาอังกฤษเป็นวิชาที่จะทำให้เด็กนักเรียนสามารถฟังและพูดภาษาอังกฤษได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในจุดเน้นของสพทเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิด เรามีนโยบายให้โรงเรียนจัดการเรียนการสอนในช่วงปิดภาคเรียน เป็นการสอนเสริม ซึ่งจะจัดในช่วงปิดภาคเรียนให้กับเด็กนักเรียนอย่างน้อย 2 สัปดาห์ในแต่ละโรงเรียน
ท่านผอ.คะ จากผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณภาพที่ผ่านมาประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมาก ท่านผอ.มีกลยุทธ์และแนวทางการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพอย่างไรบ้างคะ
ครับขอบพระคุณมากนะครับในการดำเนินงานโรงเรียนคุณภาพประถมศึกษาของโรงเรียนอนุบาลศรีโทเราดำเนินการไปตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต3นะครับซึ่งจะสอดรับกับนโยบายของสพทในเรื่องของการบริหารจัดการนี่จุดที่ประสบผลสำเร็จที่คณะครูนักเรียนได้ดำเนินการนี่อย่างเช่น การทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ คะแนนโอเน็ตในปีการศึกษานี้นะครับ เรามีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทุกกลุ่มสาระนะครับ และที่น่าภาคภูมิใจมากของครูบาอาจารย์ของโรงเรียนนะครับ ก็คือวิชาภาษาอังกฤษนี่เด็กสามารถทำคะแนนได้เต็มร้อยนะครับ เราจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning นะครับให้กับนักเรียน
ในการพัฒนาคุณภาพของโรงเรียนนะครับโรงเรียนร่มเกล้า2ได้พัฒนาคุณภาพ โดยเน้นไปที่คุณภาพการจัดการเรียนการสอนของคุณครูนะครับเพื่อพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนะครับสิ่งที่ดึงดูดนะครับให้โรงเรียนได้รับความเชื่อมั่นและศรัทธาจากผู้ปกครอง สิ่งสำคัญคือคุณภาพของนักเรียนนะครับคุณภาพห้องเรียน คุณภาพโรงเรียนนะครับการจัดการเรียนรู้ของครูนะครับให้กับนักเรียนได้อย่างมีคุณภาพ เป็นสิ่งที่การันตีคุณภาพของผู้เรียนทำให้โรงเรียนของเรานะครับได้รับความเชื่อมั่นและความศรัทธาจากผู้ปกครองนะครับทำให้จำนวนนักเรียนมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับ
นโยบายด้านที่ 2 คือเรื่องของ MOE Safety Center ของอุดรธานีเขต 3 เรามีนักเรียนที่ประสบอุบัติเหตุจากการจราจรทางบกบ้าง แล้วก็มีอุบัติเหตุจากการจมน้ำเสียชีวิต เนื่องจากอุดรธานีเขต 3 เป็นพื้นที่ที่มีลำห้วย แล้วก็มีบ่อน้ำมีสระน้ำในพื้นที่ของอุดร 3 ค่อนข้างเยอะทำให้เด็กนักเรียนเราเสียชีวิตจากการจมน้ำตาย ซึ่งเราจะจัดโครงการสอนว่ายน้ำเพื่อชีวิตให้กับเด็กนักเรียน ร่วมกับกลุ่มโรงเรียนต่างๆ ในช่วงปิดภาคเรียน แล้วก็เรามีการจัดอบรมเรื่องของการความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกับนักเรียนในช่วงปิดภาคเรียนนี้ด้วย ซึ่งกลุ่มโรงเรียนจะเป็นผู้ดำเนินการในจัดอบรมเรื่องของความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน และก็ความปลอดภัยในการทางน้ำไม่ว่าจะเป็นการว่ายน้ำต่างๆนะครับ อีกความปลอดภัยหนึ่งที่เขต 3 เราให้ความสำคัญคือเรื่องของการโลกของไซเบอร์ คือโลกของการใช้อินเทอร์เน็ต โลกของการหลอกลวงทาง Facebook ทางไลน์ทางอะไรต่างๆ ซึ่งช่วงนี้มีการลุกลามมีการขยายผล แล้วก็มีการหลอกลวงทาง Facebook ทางไลน์หรือทางสังคมออนไลน์ค่อนข้างเยอะ ซึ่งเรื่องนี้เราจะอบรมครูที่เป็นครูในโรงเรียน แล้วก็ครูที่เก่งทางด้านของโลกไซเบอร์ต่างๆ เพื่อจะให้ความรู้แก่นักเรียนเราในเรื่องความปลอดภัยในเรื่องโลกไซเบอร์
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 ได้สนองนโยบาย Quick Win 7 วาระเร่งด่วนของกระทรวงศึกษาธิการ อยากทราบถึงแนวทางการดำเนินงาน ของโครงการนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษาของเราค่ะ
นโยบายสถานศึกษาปลอดภัยเป็นคู่กันมากับพาน้องกลับมาเรียนเป็นนโยบายเร่งด่วน 2 โปรเจกต์นี้นะคะ 1 พาน้องกลับมาเรียน 2 สถานศึกษาปลอดภัย ซึ่งสถานศึกษาปลอดภัยนะคะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 ได้สนองนโยบายนะคะด้านความปลอดภัย Quick Win และเป็น 7 วาระเร่งด่วนนะคะคือถ้านักเรียนเราเนี่ยนะคะได้รับผลกระทบในด้านนี้ ไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติหรือครูหรือบุคลากรในสถานศึกษาของเรานะคะมันก็จะเกิดปัญหาในด้านการเรียนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการบูลลี่กันนะคะอุบัติภัยภัยพิบัติต่างๆการล่วงละเมิดนะคะการถูกทำร้ายร่างกายและจิตใจไม่ใช่แค่อาคารสถานที่ที่ไม่ปลอดภัยเท่านั้น ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 ของเรา จึงได้มีการนะคะประชุมชี้แจงนะคะ นโยบายให้กับผู้บริหารคณะครูและบุคลากรที่เกี่ยวข้องในเรื่องของ MOE Safety Platform นะคะในสังกัดของเรา 202 คนนะคะให้ดำเนินการรับทราบนโยบายนี้จัดตั้งนะคะศูนย์หรือสพป.อุดรธานีเขต 3 แต่งตั้งคณะกรรมการ ในระบบ MOE Safety Center เพื่อทำงานดูแลระบบนี้ และมอบหมายให้กับโรงเรียนทั้ง 202 โรงเรียนจัดตั้งนะคะศูนย์ความปลอดภัยในระดับโรงเรียน ซึ่งเกี่ยวข้องกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะในส่วนนี้ MOE Safety Center ก็จะเกิดขึ้นที่สถานศึกษาทั้ง 202 แห่ง
นโยบายด้านที่ 3 ที่ทางเราเน้นในเรื่องนี้ก็คือเรื่องของการป้องกันไม่ให้เด็กนักเรียนออกกลางคัน ซึ่งเราเน้นย้ำให้กับโรงเรียนได้วิเคราะห์ได้หาทางช่วยเหลือเด็กนักเรียนในกลุ่มเสี่ยง ในกลุ่มที่มีปัญหาในครอบครัว โดยเฉพาะเด็กนักเรียนที่ออกกลางคันของอุดรธานีเขต 3 ก็จะเป็นเรื่องของความยากจน ประเด็นที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของครอบครัวแตกแยกกัน ครอบครัวบิดามารดาหย่าร้างกันอยู่กับปู่ย่าตายาย ซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เสี่ยงมากในอุดรธานีเขต 3 ซึ่งจากการ จัดทำโครงการและติดตามเด็กนักเรียนที่ออกกลางคันตามโครงการพาน้องกลับมาเรียน เรามีเด็กนักเรียนที่ออกกลางคันไปอยู่ประมาณ100กว่าคน118 คน และอีกประมาณ 10 กว่าครอบครัวเนี่ยออกเนื่องจากครอบครัวแตกแยก แล้วก็เกิดปัญหาความ ยากจนในครอบครัว ซึ่งทั้ง2ปัจจัยเนี่ยมันจะมาคู่กัน คือถ้าครอบครัวแตกแยกความยากจนก็จะตามมา และเด็กก็จะมีแนวโน้มออกกลางคันอยู่ในช่วงการศึกษาภาคบังคับเราค่อนข้างมาก ซึ่งเรื่องนี้เราประสานกับพม.จังหวัดพัฒนาสังคมและความมั่นคงของจังหวัดเพื่อให้เด็กกลุ่มนี้ได้กลับมามีโอกาสได้มาเรียนหนังสือในของเราต่อไปนะครับ
ค่ะและสำหรับบทสรุปของโครงการพาน้องกลับมาเรียนนะคะทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 ของเราก็จะมีโมเดลนะคะคือมีต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำต้นน้ำคือโรงเรียนนะคะที่ลูกๆนักเรียนของเราเรียนอยู่นะคะกลางน้ำก็คือครอบครัวพ่อแม่ผู้ปกครองส่วนปลายน้ำคือโรงเรียนปลายทางที่ลูกๆนักเรียนของเราย้ายไปหรือจบชั้นสูงสุดจากโรงเรียนต้นน้ำแล้วไปศึกษาต่อในชั้นม.1 หรือชั้นม.4 หรือชั้นอื่นๆนะคะเพราะฉะนั้นเราจะใช้แอปพลิเคชัน LINE หรือเทคโนโลยีในการที่จะแชทคุยกันในห้องนี้ระหว่างต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำถ้าสมมุติว่าลูกๆนักเรียนของเราเนี่ยไม่ไปเรียนต่อนะคะหรือหยุดหรือมีเหตุจำเป็นต่างๆโรงเรียนปลายทางปลายน้ำเนี่ยก็จะประสานมาในช่องทางนะคะใน LINE ในแอปพลิเคชันต่างๆหรือโทรศัพท์มือถือนะคะมายังกลางน้ำคือพ่อแม่ผู้ปกครองถ้าติดต่อไม่ได้ก็จะประสานมายังคุณครูหรือผอ.โรงเรียนต้นน้ำอย่างนี้เป็นต้นนะคะส่วนตรงกลางก็คือสำนักงานเขตของเราคืออุดรธานีเขต 3ส่วนข้างบนก็คือสพฐ.สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมีท่านเลขาและกระทรวงศึกษาธิการนะคะมีท่านปลัดกระทรวงแล้วก็มีท่านรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นโปรเจกต์นี้เป็นโครงการที่ดีๆนะคะที่จะไม่ให้เด็กตกหล่นและออกกลางคันนะคะ
การขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ ระดับประถมศึกษา ตามอัตลักษณ์ UDN 3 แนวทางนโยบายสพท 4 ด้าน 8 จุดเน้น โรงเรียนคุณภาพ และบันทึกข้อตกลงของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 มีเป้าหมายคือ พัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่เป้าหมายหลัก เด็กได้เรียนรู้ ครูมีนวัตกรรม ผู้นำมีธรรมาภิบาล สถานศึกษาปลอดภัย